โอเคครับ โอ้ยไม่ถึงจานไม่ถึง สวัสดีทุกท่านครับสวัสดียามเย็นครับ ชมอาจารย์ชูยก ท่อนไม้นะครับ ออกจากสปริงเวย์ครับทุกคน ว้า ถึงไหม เอาจนถึงเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก็ค่อนข้างจะยกยากหน่อยนะครับเพราะว่า เจอกับฝนนะครับปัญหาฝนแล้วก็ไม้มันลื่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชั่งน้ำหนักไม่ได้เอาไหมเอาไหมเอาไหม อ๋อ ชั่งน้ำหนักแป๊บ โอเค ได้แล้ว โอ้ยต้องระวังเลยนะเนี่ย โอ้ พลาดนี่มีลื่นมาตีรถนะครับ ฮึบ โอ้ เรียบร้อย ถึงอยู่ท่อนสั้น นี่เดี๋ยวรอชมท่อนใหญ่นี่ครับตรงนี้ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โหต้อง ฝีมือครับคนขับ ประสบการณ์ชั่วโมงการบินต้องสูงหน่อยนะครับ ไม่อย่างนั้นมีตีรถ กระจกหน้ามีแตกแน่นอน เอามาแล้วมาแล้ว มาดูว่าอาจารย์ชูเขาจะเลือกเอาท่อนไหนก่อนครับ อ่าต้องใช้สมองดิ น่าจะมาเอาท่อนยาวๆแถวนี้ก่อน นี่ครับโอ้ ต้องตั้งลำใหม่ครับ ตั้งลำใหม่เลย อ่าต้องปั่นล้อหน่อยครับนี่ โอเคครับ โอ้อันนี้ท่อนยาวๆจริงๆครับ โอ้โห โอ้เล่นท่อนใหญ่ก่อนเลยพี่น้อง โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ตายสิ น้ำหนักกี่ตันวะเนี่ย อู้ โห ใหญ่กว่ารถครับ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ รถมีกระดกสมพอแต่เขาตั้งลำแบบนี้ครับนี่ครับดูดูไว้ครับ เฮ้ยชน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  คนมีประสบการณ์เขาต้องตั้งลำแบบนี้ครับเพราะว่ายกท่อนใหญ่ครับ โอ้ถ้าเราตั้งลำ แบบแนวนอนนะครับ กลัวรถจะลื่นมา ตกในสปริงเวย์นะครับเพราะว่า ต้นไม้ค่อนข้างจะใหญ่ครับดูอ่ะ โอ้มันใหญ่มากเลยนะ โอ้โห อู้อู้อู้ อู้ อู้จาน อู้ เอายังไงเอา ต้องค่อยๆวางครับ อู้ เอายังไงล่ะทีนี้ โอ้ยต้องหาลายครับ โอ้ ตายสิ คนดูลุ้นลุ้นตามอยู่นะครับ คนดูนี่ ลุ้นแทบเยี่ยวจะแตกอ่ะ <laughs> นี่ครับดูครับ ดูไว้เป็นประสบการณ์ครับ เขาจะเอาตัวไหนต่อทีนี้ การตั้งลำรถนะครับ โอ้ยังดีที่มีฟันไว้จิกนะ โอ้โห โอ้อันนี้ยาวอยู่ด้วยนี่ โอ้ อันนี้โคตรยาวเลยอ่ะ อันนี้ต้องชั่งน้ำหนักให้ได้นะนี่ ได้ไหมได้ไหมไม่น่าได้ครับ ตรงโคนน่าจะหนักกว่าครับไม่ได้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  ไม่ได้ครับโอ้ เอา ดึงมานี่ครับเพราะว่าตั้งลำแบบนี้จะขยับรถยากครับ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยโอ้ยลื่นครับลื่น นี่ ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะนี่ อุ้ยอุ้ย ได้ไหม ก็ต้องค่อยๆดึงนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องปล่อย เอาใหม่ครับ มันลื่นเรื่องของเรื่องอ่ะเนี่ยพอมันลื่นมาปุ๊บ พอมันลื่นมาปุ๊บมันมันรูดเลย โอ้โหวันนี้ก็มี โอ้ย โอ้ ลุ้นครับลุ้น <laughs> ถ้าฝนไม่ตกไม่ใช่ปัญหาครับ โอ้ โอ้ ลุ้นขนาดเลยอ่ะ เอา จะล้วงเอาตัวไหนครับทีนี้ นี่ตัวนี้เป็นโคตรยาวเลยนี่นี่ ท่อนเนี้ย ยาวมากเลยดู พูดน่ะ โอ้โห อย่างยาวอ่ะ อันนี้เป็นสองท่อนครับ อ่าตัวนี้ชั่งน้ำหนักได้เออมีลื่นมีลื่นมีลื่น โอ้ หนึ่งล้านหกแสนครับคันนี้ ใครสนใจก็โทรมาได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดนะครับ ใครที่หา เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X ไว้ใช้งานครับ แนะนำอีก หนึ่งทางเลือกครับ สำหรับคันนี้นะครับผม ว้า ท่อนนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับจานชูจะชั่งน้ำหนักได้ไหม ไม่ได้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 ยังไม่เข้า เฮ้ยได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ครับ ได้ไหม เฮ้ยได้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  ไม่ได้ ไม่น่าได้ เอออันนี้น่าจะได้นี่น่าจะได้อยู่ อุ้ยโอ้โห ได้ไหมไม่ได้ลื่นครับ เมื่อกี้มันลื่น โอ้ยมันยากดินี่ มันยากเพราะโดนฝนครับมันลื่น โอ้ ต้นนี้เจ้าส้มลายนะครับ เจ้าส้มลายครับโดยอาจารย์ชายเป็นคน เป็นคนตีนะครับเป็นคนตีลง พอมาเก็บก็ เจ้าส้มลายอ่าพิการนะครับ ถอด roller ออกยังไม่ได้ซื้อมาใส่ ก็เลยเอาเจ้าร้อยสี่สิบมาเก็บออกครับ เอ้ยท่อนใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ว้าย โอ้ ฮึบ โอ้ เฮ้ย ท่อนนี้ชั่งน้ำหนักได้ ภายในครั้งเดียวครับโอ้ยโอ้โห อู้ มีสะเทือนครับ เออต้องค่อยๆต้องระวังมากเลย ประมาณ ตันกว่าครับ เกือบสองตันแหละ ตีไปเกือบสองตัน ถ้าสองตันห้าไม่น่าจะยกขึ้นนะครับ อยู่ประมาณ ตันเก้าตีไปสองตันนั่นแหละอ่ะ ให้ไปเลยสองตัน สำหรับท่อนนั้นครับ เออ ปัญหาคือฝนมันมาแล้วก็ที่ยืนก็เป็นดินเหนียวด้วยครับ ค่อนข้างจะอันตรายหน่อยนะครับ <coughs> ถ้าคนขับมือไม่นิ่งพอ เอ่อรถอาจจะถลายลงมา ในสปริงเวย์ได้ครับนี่ครับ อู้ เฮ้ยจานชูเจอท่อนยาวแล้วนี่ ฮึบ โอ้อันนี้ท่อนยาวมากเลยเนี่ย ไอโยงไอโยง ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย <laughs> โอ้ เหล็กเจอกับไม้ครับ มีสะเทือน แต่ก็ยังดีกว่าเจอหินนะครับ เจอไม้ยังดีกว่าเจอหิน โอเคครับ เหลืออยู่ท่อนยาวครับท่อนยากนี่ ท่อนนี้ โอ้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  โอ้ยท่อนนี้เสียวจังเลย ฮะแล้ว อันนั้นทำยังไงเอาได้นะ โน่นน่ะ ไม่ใช่ต้องข้ามมาฝั่งนี้บ่ เนาะ ต้องข้ามแล้วนี่ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสวัสดีครับ